ข้อนี้ยังอยู่ที่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ข้อสามนะข้อสามใหญ่บอกว่าจงเขียนจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูป a บวก bi เมื่อ a เป็นจำนวนจริงอ่าเมื่อ ab เป็นจำนวนจริง ก็คือให้จัดรูปจำนวนเชิงซ้อนที่ให้เนี่ยให้อยู่ในรูปส่วนจริงบวกกับส่วนจินตภาพ ตอนนี้มันยังบอกไม่ได้ว่าอันไหนคือส่วนจริงส่วนจินตภาพ เพราะมันปะปนกันไปหมดเนาะเราจะมาจัดรูปใหม่ วิธีการก็บวกลบคูณหารยกกำลัง บวกลบคูณหาร ยกกำลังแบบเนี้ยนี่คือสิ่งแรกที่ต้องทำบวกลบคูณหารยกกำลังทำจากหลังไปหน้าทำยกกำลังก่อนสองคือทำคูณหารและสามค่อยมาทำบวกลบเนาะนี่เป็นการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นเราเห็นแบบนี้มีทั้งบวกมีทั้งลบมีทั้งคูณ เราต้องทำคูณก่อนดำเนินการเลย อันไหนที่เรายังไม่ทำก็เอาไว้เหมือนเดิมห้าบวก สี่ ไอ บวกกับเอาบวกสามเนี่ยบวกสามเอาเข้าไปคูณเนาะสามคูณสองเป็นหกแล้วก็อย่าลืม i เอาสามเข้าไปคูณกับลบเจ็ดบวกคูณลบเป็นลบเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดจากนั้นจับส่วนจริงบวกส่วนจริงส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพอ่ะโยงผิดเนาะห้ามาบวกกับลบยี่สิบเอ็ดมีเงินห้าบาทมีหนี้ยี่สิบเอ็ดบาทบวกลบหักล้างกันเหลือติดหนี้ติดหนี้สิบหกบาท สี่ ไอ มาบวกกับ หก ไอ กลายเป็น สิบ ไอ บวก สิบ ไอ ตอบแล้ว ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่จงจัดให้อยู่ในนี่อันนี้คือชัดเจนแล้วเนาะนี่คือส่วนจริงนี่คือส่วนจินตภาพ ข้อสี่มันมี i อยู่ข้างนอกเราก็แจก i เข้าไปก่อนอ่า i คูณสองเป็น i เอ้ยเป็น สอง i i เข้าไปคูณกับลบ i เป็นลบ i ยกกำลังสองเรารู้เราจำได้ใช่ไหม <laughs> i กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งทบทวนก่อน i กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง i กำลังหนึ่งเท่ากับ i i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง i ยกกำลังสามมีค่าเท่ากับลบ i นี่เพราะฉะนั้น i กำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งลบหนึ่งมาเจอกับลบลบลบกลายเป็นบวกพูดง่ายๆแหละถ้าเขาเป็นลบอยู่เขาก็จะกลายเป็นบวกถ้าเขาเป็นบวกอยู่เขาจะกลายเป็นลบเนาะก็เลยกลายเป็น สอง ไอ บวกหนึ่งแต่เขาต้องการให้อยู่ในรูป a บวก bi เพราะฉะนั้นต้องสลับกันกลายเป็นหนึ่งบวก สอง ไอ ตอบแล้ว ต่อไปข้อหก เห็นหน้าตาแบบนี้แปลงร่างทันที i ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง คูณกับสามลบสี่ i จับลบหนึ่งคูณเข้า คูณกระจายเข้าไป กระจายเข้าไป ลบหนึ่งคูณสามกลายเป็นลบสามลบหนึ่งไปคูณลบสี่ลบคูณลบเป็นบวกหนึ่งคูณสี่เป็นสี่ i แบบนี้ โอเคไหมคะ ลบหนึ่งมาคูณกับลบสี่ i กลายเป็นบวกสี่ i ตอบแล้ว ต่อไปข้อแปด เห็นหน้าตาแบบนี้บวกกันอยู่สองวงเล็บเลยเพราะฉะนั้นเราต้องกระจายเข้าไป เอาสามไปก่อน สามคูณสองเป็นหก สามคูณสี่เป็นสิบสองมี i ด้วย ข้างล่างเหมือนกันเอา สอง i เข้าไป สอง i คูณสอง ทุกตัวเป็นบวกหมดสอง สองเป็น สี่ i สอง i ไปคูณกับสี่ สอง สี่เป็น แปด i กำลังสอง i คูณ i เป็น i กำลังสองเห็นไหมอันนี้ก็มี i คนนี้ก็มี i มีค่าเท่ากับ หก บวก สิบสอง บวกสี่ สิบสอง i บวก สี่ i ก็เหมือน สิบสอง บาทบวก สี่ บาทนั่นแหละกลายเป็น สิบหก i อันนี้บวก แปด i กำลังสองเรารู้เลยนี่ i กำลังสองตรงนี้มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจากเดิมแปดมันเป็นบวกมาเจอลบหนึ่งก็ต้องกลายเป็นลบแปดใช่ไหมคะกลายเป็นลบแปด จับสองตัวนี้บวกกัน หก ลบแปด หกบวกลบแปดก็เหลือลบสอง บวก สิบหก i ตอบ ต่อมาข้อสิบ เดี๋ยวขอยกอันนี้ขึ้นไปนิดนึง ข้อสิบเหมือนเดิมคล้ายๆกับข้อแปดเลยอ่าแจกเข้าไป ห้าคูณลบสองตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบคูณออกมาแล้วเป็นลบแน่นอนห้า สองเป็นสิบ บวกคูณลบเอ้ยบวกคูณบวกอันนี้นะ บวกคูณบวกห้า สามเป็นสิบห้า i ข้างล่างลบสองไปคูณกับลบสองกลายเป็น สี่ i บวกเนาะบวก สี่ i ลบคูณบวกเป็นลบ สองคูณสามเป็นหก i คูณ i เป็น i กำลังสอง ลบสิบ บวกกับ สิบห้า i ไปบวกกับ สี่ i เป็น สิบเก้า i แล้วก็จากเดิมเป็นลบหกมี i กำลังสองเข้ามาก็กลายเป็นบวกหก เพราะว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับลบหนึ่งเนาะ กลายเป็นบวกหกไปเลย จากนั้นก็จับบวกกันในบรรทัดสุดท้ายก็จะได้ ลบสิบไปบวกกับหกลบสิบบวกหกเป็นลบสี่ บวกกับ สิบเก้า i ตอบแล้ว นักเรียนทำข้อ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ถ้านักเรียนทำแล้วก็ ทำข้อที่เหลือที่ยังไม่ได้ทำ จากนั้นก็